เนาะ ฝากพี่ต้อนน้องครับ อืม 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 ตึงตึงตึง <laughs> Hello everyone everywhere สวัสดีครับลุงวันนะครับจากลูกสารพากินพาเที่ยว มาพี่น้องมาโอ้ย อ่ะมื้อนี้ฝนเพิ่งตก เขียดบักแอเขียดขาค่ำห้องแล้วงมเลยครับอ่ะกับบรรยากาศธรรมชาติมาฝากพี่ตอนน้องนะครับเนาะ แล้วก็ แดดแซมๆครับยังมาแรง <laughs> ซองหนาลุงวันทั้งนี้อยากมืดจังน้อยอ่ะบ่แบ่งเนาะพี่น้อง เข้ามาแซมๆกันคือเก่า ข้าวเหนียวร้อนๆมื้อนี้ อ่ะมื้อนี้ก็เป็นส้มปลาจ่อมครับส้มปลาจ่อมอันนี้ลุงวันแปลงมาเรียบร้อยแล้วใส่ข้าวคั่ว ใส่มะเขือเหลืองมะเขือคืนแล้วก็หั่นตะไคร้ใส่ครับแล้วก็มีส้มผักครับ เอามาฝากพี่ตอนน้องแซ่บๆครับ กับทงหน้าใต้ตีนเขาคือเขา <laughs> อ่ะพี่น้องเงาๆ ซาบ่ได้เดี๋ยวฝนมาอีก อืม ปลาจ่อมมาซื้อหน่อยครับ อืม สมไว้ห้วยกำลังดี ฝนตกวังหัวค่ำเนี่ย แดดเอา บรรยากาศ เสียงเขียดน้อย ห้องแตกแซ่บๆพี่น้อง อาหารบ้านๆแซ่บๆกับบรรยากาศทงไฮ่ทงหน้าเฮา อืม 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 แล้วคือ ขอบคุณครับ ช่วงนี้กำลังตกกาครับ อืมกำลังอ้วน ฝนตกเขียดน้อยห้องเช้าเลย อืม อืม ผมผักบัว ใส่ผักกะหล่ำ ใส่มะเขือเหลืองพี่น้อง ของกินบ้านๆมือ อืม พี่น้อง ฝากพี่ต้อนน้องครับ อืม อืม ดูโดด อืม สดเท่านั้น อืม เดี๋ยวห้องหลังหลาย ร่างกินเขา เกิดแอร์หน่อยพี่น้อง แอร์หน่อยเขียดขาค่ำเนาะ เพิ่นเจอฝนตกไหม อืม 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 แดดซ้ำแซ่บยังมาแรงอืม นะพี่น้อง ทั้งแซ่บทั้งจวดครับ อืม อืม อืมอืม อืม อืม กินแบบบ้านๆคือ แซ่บแห้งพี่น้อง ขออยากติดมือหน่อย <laughs> อ่ะ อีกคำครับ เขียนหน่อยห้องแห้งครับ อืม อืม อ๋อพี่น้องมา อืม เข้ามาอุ่นไหม เหนียวเต็มมือ <laughs> อ่ะฝากพี่ตอนน้องอีกคำหนึ่งครับ ส้มปลาจ่อม อืม เขือขึ้น อืม อืม โอ้ เฉียดแอะเฉียดขาค่ำ ห้องครับพี่น้อง <laughs> นะ เอาเป็นบรรยากาศทงไฮทงหน้ามาฝากพี่ฝากน้องนะครับเนาะ อาจเสียน้ำข้านจังหน่อย อ่ะพี่น้องโอ้ ถือว่า สุดเท่านั้นครับเป็นเมนูง่ายๆครับมื้อนี้ไปจอมครับไปจอมปลาซิวน้อย อ่ะนี่ลุงอ้วนแปลงมาแล้ว ใส่มะเขือเหลืองใส่ข้าวคั่ว แล้วก็ใส่ตะไคร้ครับ แล้วมีสมผักมากินน้ำกับข้าวเหนียวฮ้อนๆอ่ะบรรยากาศทงไร่ทงหน้าใต้ตีนเขาคือเก่า กับเสียงกบเสียงเขียดนะฝนเพิ่งตกผ่านไปพี่น้องบางแรกนี่ เอ้าผู้ใดมาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ลุงอ้วนด้วยครับเดี๋ยวคลิปหน้าแก้มือให้ไหมครับผมสวัสดีครับ ปูนปูน